นะครับผมแต่ถ้าดูจาก rate ตู้แล้วนะครับผมว่าผมโดนเล่นแน่เลยซ้ำมันต้องย้ำมันต้องอย่าขาดตอนมันต้องย้ำย้ำย้ำและนี่คือ Frigg ครับผม leader สายน้ำเอาละครับผมและถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมนั้นมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสฟาวคอนเลยนะครับผมใช้มานานกว่าแสนล้านปีแล้วนะครับผมเรียกว่าเป็นอวัยวะชิ้นที่ 33 กันไปเลยทีเดียวนะครับ ดีไซน์สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียมทนทานนาน 10 ปีประกอบด้วยช่างฝีมือดีไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะเล่นเกมท่องเที่ยวทำงานหรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุกลุยเลยออฟตัสฟาวคอนพิเศษสำหรับช่วง 15 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ลดสะใจทันที 300 บาทและอย่าลืมใส่ key code naklas ลดทันทีอีก 100 บาทเลยครับผมคำเตือนรีบซื้อก่อนของจะหมดเดี๋ยวจะอดลุ้น P5 ช่วงโปรโมชั่นนะครับดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆผมขอแนะนำนี่เลย Razer Gold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Line แอด Lazada K พัดหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละลิงก์ Razer Gold อยู่ข้างล่างเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง naklas ไรและวันนี้เราอยู่ในเกม Tower of Fantasy นะครับผมโอ้โหและแล้วตู้ rate ใหม่ก็มาเสียทีนี่เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจัดหนักจัดเต็มเอาให้ CGC ร้องระงมเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับผมขายของกันก่อนเลย CGC เนี่ยเติมผ่าน UID ได้แล้วเอาล่างขวาไปใส่ปุ๊บเราทำอะไรรู้ไหมครับรออย่างเดียวไม่ต้องให้ ID ไม่ต้องอะไรทุบปั๊บถูกเปาะนะมาเข้าเลยพอยนี่เป็นยังไง ง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับผมส่วนลิงก์เติมอยู่ข้างใต้คลิปวิดีโอเลยแล้วกันอันนี้ผมเติม 3,000 จ่ายแค่ 2,600 เองโคตรดีมานะครับผมสำหรับตัวใหม่ที่จะเข้ามาหัวใจเหล็กเขตทางทูตสวรรค์นะครับผมหรือว่า Frigg นะครับใช้ดาบเป็นบามุงนะครับความสามารถของเธอเนี่ยก็คือ skill ฟิมบูวินเทอร์กลางอาณาเขตเท่ๆออกมาและในอาณาเขตนั้นนะครับผมสามารถตีเกาะได้โหดขึ้นนะครับทำลายเกาะเพิ่ม 25% และตัวของเธอเองเนี่ย โคตรผิว เรียกได้ว่าหลบทุกการโจมตี และ skill ปลดปล่อยนะครับผมสาย PVP หรือสายอะไรก็ตาม เราโดน CC อยู่ใช้ skill ปลดปล่อยดาบบามุงขึ้นมาลอยหลาวเยื่อแข็งเขาเรียกว่าชำระพิษทุกอย่างลงไปกับสายน้ำแข็งแล้วให้มันละลายออกไปล้าง debuff ทั้งหมดครับผมฟังไม่ผิดแล้ว และพุ่งไปข้างหน้าทำ damage สวนนี่โคตรเท่เลยอ่ะโอ้โหมาในธีมนินจานะครับผมมาผมสีชมพูเด่นชัดเจนแล้วรูปร่างผอมบอบบางนะครับเฟี้ยวเพียวเธอนะมาเราจะมาลุยกันเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะครับตอนนี้เรามีอยู่12อันขออนุญาตไปซื้อเพิ่มก่อนครับไหนๆก็เติมกันมาแล้วออกไปที่ shop นะครับผมรีแล้วนะครับสำหรับแพ็คขีดจำกัดนะครับเพราะนั้นเราก็ช้อปปิ้งได้เลยไปเห็นแบบคลิกรัวๆแบบนี้นะผมจะบอกไว้นะครับว่าซ่าเสียหายคลิปวิดีโอนี้มากกว่าครึ่งหมื่น เจ็บปวดเหลือเกินเลยกดรัวๆโอเคมาเรียกได้ว่าซื้อมาแบบบึ้มบึ้มไม่รู้กี่ลูกนะครับไม่ได้คำนวณเรียกว่าสายเปย์เหมาทุกแพ็คอ่ะมาครับผม78ลูกขาดอีก2ลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อผ่านเพชรดำก็ได้นะครับถ้าพร้อมที่จะดูการสุ่มแล้วอย่าลืม 2,000 ไลค์เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์เราด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมไม่ต้องแพร่มและเสียเวลาไปลุยกันเลย roll แรกขอสัก C1 แต่มันเด็ดๆเลยมันจะไปอยู่ที่ C3 เขาบอกว่าถ้า C3 เนี่ยตัวละครมันจะพีคกว่าเดิมมากการวาดลวดลายวาดดาบและเป็นยังไง บอกเลยว่า C3 เนี่ยตัวนี้ Frigg เนี่ยจะเริ่มเห็นผลจะเริ่มแบบเก่งนะครับเห็นได้ชัดว่าเริ่มแบบแต่ถ้าว่าแบบ C1 ก็โอเคก็พอใช้ได้ก็ถูไถกันไปนะครับผมแต่ถ้าดูจาก rate ตู้แล้วนะครับผมว่าผมโดนเล่นแน่เลยในคลิปวิดีโอนี้ถ้าเราโดนเล่น 2,000 ไลค์ถึงเราใส่ต่อเลยเป็นไงเอา C3 C4 ไปเลยคนมันใจมันถึงต่อ roll ที่ 2 มาเลยรีบเปิดรีบจบเพราะเดี๋ยวเรารีวิวตัวด้วยเลยทีเดียวนี่เป็นไงมั่นใจเกิน และ โอเคผมว่าแล้วผมรู้สึกแล้วแหละว่าก่อนจะมาอัดคลิปวิดีโอนี้มันมีกลิ่นทำแม่งแปลกๆทะวองทะแวงอยู่ในจมูกของผมผมค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยว่าผมโดนเล่นแน่ในคลิปวิดีโอนี้โอ้โหปืนทำลายล้างออกมาก่อนพักก่อนพักหายใจกันหน่อยสักนิดนึงของรางวัลยังเข้าไม่ครบเลยนะครับผมแต่ผมเปิดไปแล้วมาครับผมโรที่3หรือว่าถ้าไม่ซื้อสดมันไม่แรงใช่หรือเปล่ามันต้องซื้อสดหรือเปล่าเห็นเขาบอกว่าการันตีสามารถเก็บมาตู้นี้ได้ด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเปิดตู้เนเมแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับผมจัดชิลค่อยๆปั้นตัวกันไปมาครับผมสำหรับโลที่3ไปคือถ้าจะมา80ออกแค่ตัวเดียว มันเกินไปผมในฐานะผู้บริโภคนะครับผมบอกว่ามันเกินไป กูแตกเรียบร้อยโอ้โหตัวเดิมเลยลุยกันต่อสำหรับโรที่4กดสูตรสลับเครื่องให้มันตกตะลึงกันหน่อยเฮ้ยไป 80 ออก1ตัวใครมันจะไปไหวเอาดีๆเอาดีๆนะครับดีๆนะอันนี้แดงโอ้โห แดงไปยันหน้าแดงไปที่คอกูเดี๋ยวกูตะโกนแล้วตัวเดียวด้วยตัวเดิมอีกโอ้โหซ้ำเลยซ้ำมันต้องย้ำมันต้องอย่าขาดตอนมันต้องย้ำย้ำย้ำเข้าไปและ นี่ก็คือ ต้องย้ำย้ำย้ำเข้าไป เชี่ยผมว่าแม่งปรับ rate แน่เลยว่ะไปอีกหนึ่งเชื่อมั่นครับเพราะว่าเป็นเกมที่ผมชอบเกมหนึ่งเลยผมเชื่อมั่นว่ามันจะออกมาอีกหนึ่งตัวก่อนจะการันตีแน่นอน ไอ้ ดูดิเฮ้ยพี่ชายหมดโปรโมชั่นแล้วโห 76/80 แล้วถ้าหลุด rate ไม่อีกคลิปนี้นี่กูไม่กล้า on เลยนะ 62/80 หรือว่าคนดูชอบดูแบบนี้ไป โลที่ 7อย่าทำให้พี่ผิดหวังอย่าทำให้พี่ผิดหวังพี่ขอแค่นี้พี่ขอแค่นี้ อย่าทำให้พี่ผิดหวังโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหออกมา3ตัวเครื่องเริ่มร้อนเราก็ลืมเลยนะลืมเปิดลูกม่วงแบบดักหน่อยอ่ะ200กว่าลูกอ่ะเปิดลูกม่วงดักดวงไปซะหน่อยให้แบบดวงมันชั่วมันได้รันออกไปก่อน เหงาเลยทีนี้เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเอาม่วงไปก่อนอันนี้ได้ม่วงก็บุญแล้วครับผมบอกเลยไอ้ลูกม่วงเนี่ยเฮ้ยอีกสักที เพราะว่าเดี๋ยวมันออกเบิ้ล skip เลย เห็นปะดวงซวยออกนี่ละเอาแล้วครับผมและนี่คือ Frigg แน่นอนนะครับผมดาบบะมงกำลังจะออก leader สายเยือกแข็งผมลืมบอกว่ามันเป็น leader สายเยือกแข็งด้วยนะครับผมเพราะว่าอาวุธของเธอเนี่ยนี่เห็นไหมครับจะเพิ่มค่าพวกน้ำแข็ง15 เปอร์แต่จะเปิดใช้งานต้องติดตั้งธาตุน้ำแข็ง2อันซึ่งนับของเธอด้วย1และของใครก็ได้อีก1อันนะครับก็จะปลดล็อกนั่นเอง easy easy ถ้าเปิด1ถึง8แล้วเจอแค่ตัวเดียวแสดงว่าไม่ได้เบิ้ลแต่ถ้าก่อน8มีอีกตัวแสดงว่าได้เบิ้ลและถ้าถูกตัวต้องออกมาเป็น frigg พร้อมนะครับไปครับผม แดงแน่นอนอยู่แล้วเหลือเชื่อเลยว่ะคลิปวิดีโอนี้มันเจ็บจริงๆเลยอ่ะเข้าใจ feel แล้วเปิดแล้วมันไม่ได้หัวใจมันแบบ เฮ้ย 1 2 3 4และ5ตามด้วย6ตัวสุดท้ายแล้วถ้าไม่ออกคือผมไม่ได้เบิ้ล กูแตกอ่ะและนี่คือ Frigg ครับผม leader สายน้ำแข็ง เฮ้ยเฮ้ย เกือบแต่ยังไม่ใช่ตัวสุดท้าย แล้วผมบอกเลยว่าถ้ากลับบ้านไปแบบไม่มีตัวละครใช้แบบนี้ผมเองก็คงไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมหลักการตลาดง่ายๆเลยก็คือมึงเอาหน่อยอีกสักครึ่งตู้ดีไหมคนละครึ่งทางโอเคนะครับผมการันตีอยู่ที่120ครับตอนนี้เรามี90เพราะฉะนั้นแล้วเรายังขาดทั้งหมดนะครับผม30เราจะไปต่อครับ let's go ไป มาเพิ่มก็ไม่ได้แย่นะผมบอกเลยนะอย่าให้คลิปวิดีโอนี้ผมต้องเจ็บขนาดนั้น เชี่ย เอาละผมขอรับความชั่วร้ายจากไอดีทุกคนมาไว้ที่ผมเองในคลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านั้นเดี๋ยวมันจะดวงซวยตลอดไปเฮ้ยอันนี้มาเว้ย เอาสุดคลิปนี้คือแม่งเอาสุดเอาสุดไปสุดท้ายแหละหมดนี่ก็ไม่มีอะไรจะให้แล้วเว้ยแม่งเอาสุดจริงๆทีเดียวว่าเพื่อน กูเซ็งยัง แม่งเลยว่ะโอ้โห เหลือจะเชื่อนี่กูใช้ดวงหมดแล้วโว้ฮะฮัลโหล โอ้ยอย่าลังกาบิบาวัวหลอดแล้วเด้อะโอเคไม่เป็นไรครับผมเรามาลากบามูงจากร้านการันตีกันเลยทีเดียวปะกดซื้อนี่เป็นไงเรียบร้อยโคตรดีไหมครับเชียต้องไปลง arena หน่อยปะโอ้ยแต่มันจะยาวไปอะเด็กคลิปนี้คลิปหน้าดีกว่ามั้งดูครับโอ้โหเท่ปะ แล้วได้อีนี่มาด้วยอีกหนึ่งตัวตัวผู้ชายอ่ะนี่ไม่เท่ไม่เท่ครับไม่เท่นี่ต้องดู limited นี่ เปิดใช้งานเลยแล้วก็ขออนุญาตเอาอาวุธมาสวมใส่สักนิดนึง มาดูกันครับ เช็ดเป็ดเท่ปะ ดู โอ้ โคตรอลังเฮ้ยจะโอ้โหแค่เคลื่อนที่ก็ไวจนแบบตัวจะหล่นดู เช็ดเคแล้วแบบเป็นน้ำแข็งนะมีดาบใหญ่อยู่ข้างขวาแล้วก็ดาบเล็กอยู่ข้างซ้ายฟันมันเกล็ดน้ำแข็งเลยดูฟับเบิ้ลฟึบ ฟึบโอ้ เอามีดหลังมาปั่นฟึบนี่อ่ะมาโจมตีสักหนึ่งชุดฟับฟึบฟึบฟึบเชื่อ อุ้ยการเคลื่อนที่แบบโคตรเท่เลยอะคือแบบเหมาะสำหรับการเป็นนินจามากมองไม่ทันชิปโจมตีกระโดดหลบถอยหลังมานะครับผมแล้วก็ทำการสะบัดดาบด้วยความเร็วสูง เชี่ยวโคตรเท่กาอากาศ ว้าว นี่เป็นไง มาดู skill กันดีกว่านะครับผม นี่เขตแดนน้ำแข็งใช่ไหมครับตอนใช้ก็จะพุ่งออกมาแล้วเราจะ dash ได้ไม่จำกัดเลยนะตอนนี้ก็คือ dash ได้ไม่จำกัด25วินะครับ25วิเรียกได้ว่าแบบ dash ฟันมันๆนะ หาตัวไม่เจอแบบฟบชับฟบชับฟบฟบชับฟบฟบชับฟบฟบ25 นาทีบางทีไม่ก็นานไปอะเนี่ยเพราะว่าแบบผมรู้สึกว่าตอนนี้มันนานเกินไปแล้วล่ะไปเดี๋ยวเราไปดู ulti สุดท้ายครับผมว่าต้องมีตัวนี้ตัวอวยเลยตัวอวยตัวอวยใครชอบแบบแนวสมุลังสมุไรต้องมี อุ้ยหลบถูกจังหวะเฉยอ่ะดู มาเอา โอ้โหแล้วเมื่อกี้ก็คือปลดไอ้นั่นด้วยนะครับปลด debuff ทั้งหมดกาลเคส เฉียดเค แล้วนี่ก็คือแบบแดดได้ไม่จำกัดอ่ะ โอ้ shit bro ปากเสา สำหรับ leader สายน้ำแข็งครับเป็นยังไงกันบ้างเฟี้ยววะ โอ้โห กระสุนสายฟ้า โอ้คือถ้าบังคับคล่องๆแม่งเคลื่อนที่โคตรไวอะว่านะ แล้วจังหวะที่ผมกลางอาณาเขตนะทุกคนเห็นล่างขวาไหมมันใช้งาน25วินะแต่ว่าล่างขวาอะมันเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นอาณาเขตผมไหมครับตัวผมยังแดดได้ตลอดเวลาแต่ว่า cooldown ล่างขวาเนี่ยรีตลอดนะครับพูดง่ายๆแค่มันมีช่องว่างแค่5วิเท่านั้นเว้ยที่มันจะไม่มี skill นี้อ่ะเนี่ยเห็นไหม4 3 2 1เนี่ยคือไม่มีช่องว่างแค่นี้เองเว้ยแล้วก็กางใหม่ได้เลยซึ่งกางใหม่ตอนนี้ก็คือเรา dash ฟรีตลอดแบบ โหตัวนี้แม่งเอาเรื่องสัสๆเลยนะโอเคนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมกดคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยตู้หน้าจะมาเปิดอะไรก็รอติดตามชมเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/naklaslive ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน